ถ้าบริษัทคุณไม่มีแผนการซื้อเลยนะ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ มันจะเตรียมการต้นทุนได้ เตรียมวัตถุดิบ raw mat ไปเซิร์ฟให้กับฝ่ายผลิตได้ทัน คุณต้องคุยกับเซลล์กับฝ่ายขายให้มากค่ะ ถามเขาว่าเฮ้ยออเดอร์มีมายังไง มีสัญญาพิเศษกับลูกค้าเจ้านู้นเจ้านี้ยังไง คุณก็จะได้ข้อมูลแล้ว เราต้องรู้ขบวนการว่าเราไปเชื่อมโยงกับแผนกไหนที่ทำให้เราได้งาน ที่ทำให้เราส่งต่องานเนาะ อันเนี้ยที่เราจะซื้อของได้ เราก็ต้องมีความต้องการมาก่อน ความต้องการได้จากฝ่ายขายไง เซลล์ไงที่ไปได้งานมา เราก็จงไปคุยกับเซลล์กับฝ่ายขายซะว่าเฮ้ยมีออเดอร์มายังไงวะ แล้วมันจะส่งมอบให้ลูกค้าแบบไหน เนี่ยมันก็เป็นแนวทางในการซื้อของเราได้แล้ว บางบริษัทเขาจะมีการประชุมเขาเรียกว่า kick off meeting เนาะว่ามีงานอะไรเข้ามาก็กระจายให้แผนกนู้นทำอะไรแผนกนี้ทำอะไร บางบริษัทมีแบบนั้น แต่ถ้าบริษัทคุณไม่มีแบบนั้นเฮ้ยมาก็ด่วนตลอดจะต้องซื้อให้ทัน ไม่มีแผนอะไรเลย ดังนั้นคุณก็ต้อง ลุยเข้าไปหาฝ่ายขายคุย เพื่อที่คุณจะได้เตรียมการ อันนี้มันเป็นผลดีสำหรับคุณด้วยนะ คุณไม่ต้อง มา ทำงานอะไรที่มันด่วนๆ ก็ในเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันจะต้องมีคุณก็มาเตรียมการ ไม่เป็นการซื้อด่วน แล้วมันยังช่วยบริษัทได้ให้ไม่ต้องซื้อของแพงด้วย ก็เรารู้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามา แล้วถ้ามองลึกลงไปที่จะบริหารจัดการนะ คุณรู้อยู่แล้วว่าบริษัทคุณผลิตสินค้าอะไรขาย คุณก็สามารถที่จะไปหา raw mat วัตถุดิบพวกนั้นมาเตรียมการไว้ได้ คุยรอไว้ได้เลย เฮ้ยบริษัทฉันผลิตสินค้าอย่างเงี้ย ผลิตเรื่อยๆ แต่ว่า แค่ยังไม่ฟันธงว่าจะซื้อเท่าไหร่ อย่างเงี้ยคนที่ขายเขาก็เห็นถึง volume เห็นถึงว่าเฮ้ยมันจะได้ขายในอนาคต บางทีเขาอาจจะให้ราคาที่ดี ทำไว้ก่อนก็ได้แบบนี้ของเรา อันนี้มองลึกลงไป แต่ถ้าเกิด ไม่ได้เน้นการบริหารเจาะลึกขนาดนั้น ทำงานเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยคุณก็ต้องคุยกับเซลล์ให้มาก เรารู้ process รู้ขบวนการเราได้มากเท่าไหร่ เราจะลดต้นทุนให้บริษัทได้มากเท่านั้น แล้วการทำงานเรามันจะกระชับสั้นได้เท่านั้น อย่างเนี้ย เรามาส่วนปลายและเราไม่ได้วางแผนตั้งแต่ต้นที่ว่าบริษัทขายอะไรดึงมาหาซัพพลายเออร์ไว้ก่อน เรามาส่วนปลายในที่นี้คือคุยกับฝ่ายขายใช่ปะว่าเฮ้ยออเดอร์มีมายังไงมีสัญญาพิเศษอะไรยังไง มันก็พอรู้ปริมาณ พอรู้ปริมาณมาเตรียมการต้นทุนมาเตรียมการซื้อ เนี่ยมันก็ช่วยได้แล้ว มันดีกว่าที่เรา นั่งรอที่โต๊ะแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม มาก็ซื้อไม่มาก็ซื้อ อย่างนั้นช่วยบริษัทไม่ได้ อย่างนั้นนะทำให้คุณเหนื่อยด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยด้วยนะ โอ้โห ต้องมาหาของ ต้องมากดดัน ต้องมาเครียด กับการที่เราไปลุกเลยไปถามมาเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้ก่อนมาเตรียมการได้ก่อน จงเป็นคนที่วิ่งเข้าหางานครูบอกเสมอเพราะแบบนี้มันจะทำให้คุณเติบโตมากกว่าเราไปทำงานอยู่แล้วเราไป ช่วยให้บริษัทนั้นเติบโตอยู่แล้วเราก็ทำให้เต็มที่สิทำไมเราต้องทำครึ่งๆกลางๆอ่ะก็สิ่งที่เราทำอ่ะมันกลับมาสร้างเราด้วยซ้ำเราสร้างผลงานชิ้นนั้นไว้ไม่เคยสูญเปล่านะมันกลับมาสร้างเราแต่คุณจงทำมันสม่ำเสมอ ทำทีละเล็กละน้อยเดี๋ยวมันใหญ่ให้คุณเห็นเองแต่ขอให้ใจคุณเนี่ยตั้งต้นว่าคุณ ไปช่วยเขาไปช่วยให้เติบโตแล้วไปสร้างให้ตัวเองเติบโตด้วยสิ่งไหนที่คุณไม่รู้จงไขว่หาความรู้หาความรู้ที่มันมีอยู่ในบริษัทคุณก่อนอยู่ในรอบตัวที่คุณมีก่อนก็ได้ยังไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น เอาความรู้ตรงนั้นก่อนเฮ้ยมันช่วยได้ไหมมันช่วยไม่ได้ค่อยขยับขยายไปข้างนอกไปหากูรูไปหาคนที่สอนในเรื่องที่ทำอย่างเช่นครูเนี่ย ครูแนะนำให้ไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะคอร์สนั้นมันจะช่วยคุณได้มากแล้วค่อยขยับขยายไปคอร์สอื่นคอร์สนั้นมันจะช่วยวางระบบให้คุณช่วยทำ cost saving ช่วยการวางแผนพวกนี้ที่ครูบอกช่วยได้เลยเพราะคุณปูพื้นวางตอกเสาเข็มได้แน่นหนาคุณจะต่อยอดอะไรก็ได้ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันเหมาะกับคุณเหมาะกับคนที่ทำจัดซื้อบริหารจัดซื้อคุมจัดซื้อไปเอาความรู้เนาะสิ่งนี้ที่ครูบอกคุณมันจะทำให้คุณไม่ต้องมากดดันตัวเองถ้าไม่มีแผนการซื้อให้คุณทำแบบนี้ไปคุยกับเซลล์ซะ ไปถามเขาซะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เอามาวางแผนเอามาคุยแล้วก็ส่งต่อให้ทีมให้เตรียมการกันครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยครูขอให้คุณโชคดีเสมอจากใจ Kruthanya ค่ะ